สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วง Inside 5 Minutes กับลิซ่าค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มอัปเดตกันเลยนะคะ กับข่าวแรกเลยค่ะ กับแรปเปอร์หนุ่มอย่าง Fetty Wap ค่ะ สปิริตสูงมาก ๆ เลยนะคะ ทั้งๆที่ขายังเจ็บแต่ก็ยังแสดงคอนเสิร์ตให้แฟน ๆ ได้ชมกันค่ะ เรียกได้ว่าเป็นศิลปินที่มีสปิริตแรงกล้าจริง ๆ ค่ะสำหรับแรปเปอร์หนุ่ม Fetty Wap ที่ล่าสุดค่ะได้ขึ้นเวทีคอนเสิร์ตที่ Barclays Center ที่เขตเมืองบรุกลินของนครนิวยอร์กค่ะ โดยการนั่งอยู่บนเก้าอี้ที่ออกมาแบบ ให้เหมือนบัลลังก์ตลอดทั้งโชว์ เนื่องจาก Fetty Wap ยังคงมีอาการบาดเจ็บที่ขาจากอุบัติเหตุรถมอเตอร์ไซค์คว่ำเมื่อเดือนก่อนค่ะ โดย Fetty Wap ได้กล่าวขอโทษแฟนเพลงทุกคน ที่เขาจำเป็นต้องนั่งร้องเพลงแรปตลอดทั้งโชว์แบบนี้ โดยเจ้าตัวบอกว่าเขาร้างเวทีไปนานประมาณ 2 เดือนค่ะ และไม่สามารถเดินได้มาประมาณ 1 เดือนแล้ว แต่ในช่วงท้ายของคอนเสิร์ตสมาชิกร่วมวงนะคะ ก็ได้พยุงให้ Fetty Wap ยืนขึ้นค่ะ ซึ่งก็เรียกเสียงกรี๊ดจากแฟนๆได้เป็นอย่างดี โดย Fetty Wap นะคะ ถือเป็นศิลปินคนที่ 2 ในปีนี้ค่ะ ต่อจาก Dave Grohl ที่ขึ้นเวทีแสดงคอนเสิร์ตทั้งๆที่มีอาการบาดเจ็บที่ขา และต้องนั่งอยู่บนเก้าอี้ตลอดทั้งโชว์นั่นเองค่ะ ค่ะสปิริตสูงจริง ๆ นะคะ ก็ขอให้อาการบาดเจ็บหายไวๆค่ะ เดี๋ยวเรามาต่อกันเลยนะคะ กับคู่รักในวงการฮอลลีวูดอีกคู่หนึ่งนะคะ ที่กำลังจะมีลูกค่ะ ส่วนเขาจะเป็นใครนะคะ ไปติดตามกันเลยค่ะ
To ET, Rose Byrne is expecting her first child with partner Bobby Cannavale.
โรส เบิ ร์นและบ๊อบบี้คานา เวล คบหาดูใจกันมา ได้ประมาณ 3 ปี
The Neighbors 2 actress has been spotted out several times with her ever-growing baby bump.
แล้วค่ะ โดยล่าสุด นะคะก็ได้มีข่าวดีว่านัก แสดงสาวสวยวัย
On Thursday, Rose was photographed in LAX
36 ปี กำลังจะได้เป็นคุณแม่กับเขา แล้วค่ะ
sewing her bump with a bloody flannel dress.
เนื่องจากในขณะนี้นะคะ เธอกำลัง ตั้งท้องลูกคนแรกของ
Rumors of Byrne's pregnancy started over the summer.
เธอ และแฟน หนุ่ม
On July 29th, she and Bobby were spotted taking a stroll with a small baby bump in sight.
นักแสดง วัย 45 ปี ค่ะแต่ไม่มี การเปิดเผย รายละเอียดว่าโรส เบิร์นตั้งท้องได้กี่
Rose and Bobby had been together since 2012.
เดือนแล้ว และมี กำหนดคลอดเมื่อไหร่ค่ะ
During his 2013 Emmy acceptance speech, he called her the love of his life.
เมื่อปีที่แล้วนะคะในปี นี้นะคะมีหนัง 3 เรื่อง ที่โรสเบิร์นและบอบบี้คานาเวล แสดงด้วยกันค่ะ
This would be Rose's first child.
นั่นก็คือเรื่อง Annie Adult Beginners และ Spy ส่วนบอบบี้คานาเวลมีผลงานการแสดงในซีรีส์เรื่อง Boardwalk Empire และ Nurse Jackie รวมถึงหนังเรื่อง Ant-Man ที่เข้าฉายในปีนี้ด้วยค่ะ ค่ะก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ถ้ามีข้อมูลอะไรเพิ่มเติม เดี๋ยวเรามีมาฝากกันแน่นอนค่ะ ปิดท้ายกันเลยนะคะกับแฟนๆนะคะของจัสตินบีเบอร์ที่อยากจะอยู่บ้านที่จัสตินบีเบอร์เคยอยู่นะคะ ตอนนี้เขาเปิดให้เช่าแล้วค่ะ ใครนะคะที่เป็นแฟนคลับพันธุ์แท้ของจัสตินบีเบอร์ที่อยากจะเข้าไปอยู่อาศัยในบ้านหลังที่ป๊อปสตาร์หนุ่มวัย 21 ปี เคยใช้ชีวิตอยู่ โอกาสนั้นนะคะมาถึงแล้วค่ะ เนื่องจากดัลลัสออสตินโปรดิวเซอร์ที่เป็นเพื่อนของจัสตินบีเบอร์ที่เป็นเจ้าของบ้านหลังเก่าของป๊อปสตาร์หนุ่มนะคะที่อยู่ในเมืองแอตแลนตารัฐจอร์เจีย ได้ประกาศให้ผู้ที่สนใจสามารถเข้ามาเช่าอยู่ได้ค่ะ โดย rate ราคาค่าเช่านั้นนะคะอยู่ที่ 13,000 เหรียญสหรัฐ หรือประมาณ 460,000 บาทต่อเดือนนั่นเองค่ะ โดยบ้านหลังนี้ของจัสตินบีเบอร์นะคะ นอกจากจะเป็นบ้านที่ป๊อปสตาร์หนุ่มเคยเช่าซื้อ และใช้ชีวิตอยู่นานถึง 3 เดือนเต็มในปี 2014 แล้ว บ้านหลังนี้นะคะก็ยังเคยเป็นที่ใช้ถ่ายหนังและเป็นที่พักอาศัยชั่วคราวนะคะของคนดังหลายคนรวมถึงร็อกเกอร์รุ่นใหญ่อย่างเลนี่ เครวิตส์ด้วยค่ะ เชื่อว่าใครๆก็อยากอยู่นะคะ แต่ราคาไม่เบาเลยค่ะสำหรับช่วงนี้ค่ะ อัปเดตกันเป็นที่เรียบร้อยค่ะคุณผู้ชม ขอลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ